นี่เด่นเชียงขวัญแหลมทองการแพทย์ครับตัวจริงแท้จริงครับ ผู้สนับสนุนหลักเลยนะครับผู้สนับสนุนหลักนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก นี่ ผู้สนับสนุนหลักนะครับเจ้าเด่นเชียงขวัญวันนี้ขอบคุณมากครับ อ๋อตอนศักดิ์ศูนย์กีฬาพระเจ้าเออชื่อเดิมบ้านนี้บ้านนี้นะชื่อเดิม กำไรเพชรนะครับกำไรเพชร มีมาแล้ว สองพันห้าร้อย นะครับทีมงานของปานเพชรสิทธิ์เซียนเอฟเอาทีมงานจากพนมไพร สองพันห้าร้อย ด่วนเลยด่วนเลย ยินดีต้อนรับครับอาจารย์เชิดศักดิ์ศรีดามหา ยินดีต้อนรับครับเชิดศักดิ์ศรีดามาศ ทีมงานคุณภาพ กุหลาบขาวสอแสงชัย ทางด้านรุ่งเรืองเล็กอยากจะเห็นตัวครับมาดูตัวกันที่ อยู่ข้างๆมุมผู้พูดนะครับข้างมุมผู้พูดด่วนเลยครับ กุหลาบขาวกับทางด้านรุ่งเรืองเล็ก วันนี้รับเกียรติจากท่านเลขาสุริยาจันทเบี้ยว ทีมงานโปรโมเตอร์รายการวันที่เจ็ดเมษายนนะครับ สามยกมันจะถึงสามยกหรือเปล่า อ้าว เออโดนต่อยขวาที่หน้า ย่อยต่อยขวาที่หน้า ต่อยขวาที่หน้าเฮ้า เริ่มเดือดแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โหรัวหมัดเลยรัวหมัดรัวหมัดเลย กุหลาบขาวครับกุหลาบขาวสอแสงชัย มาที่ มุมผู้พูดนะครับมาที่มุมผู้พูดด้วย กุหลาบขาวสอแสงชัย มาที่ข้างพระพิธีด้วยนะครับพระพิธีด้วย ผู้ที่ให้การสนับสนุนนะครับคือบนเจ้าพระพิธีครับเจ้าพระพิธี ขอบคุณครับทีมงานน้องชายครับอาจารย์เชิดศักดิ์ศรีดามาศ จากสมาคมกีฬามวยจังหวัดร้อยเอ็ด ของกีฬามวยไทยร้อยเอ็ดนะเริ่มแล้วยกสุดท้ายแล้ว อาจารย์เชิดศักดิ์เบิ้งในเด้อน้องชายเบิ้งในเด้อ เบิ้งในเด้อ ตามกันนั่น ยกสุดท้ายครับ หมดยกสุดท้าย กรรมการรวบรวมคะแนนแล้วก็ ชูมือ แดงครับเป็นฝ่ายชนะไปแบบเจ็บๆครับเรียกว่าชนะแบบเจ็บๆครับท่านผู้ชม